กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมเช่นเคยครับไหนกันนะครับส่วนวันนี้ไปอยู่เกม Minecraft-BEDWar กันนะครับ ซึ่ง Minecraft-BEDWar นี่อยู่ในโทรศัพท์มือถือหรือ Minecraft Pocket Edition นะครับ ซึ่ง skin นี้ก็เป็น skin ที่ผมเพิ่งทำเองและเพิ่งได้มานะครับ หากถ้าคุณเห็นว่ามี skin อื่นเหมือนผมแสดงว่าเซิร์ฟมัน lag นะครับ เพราะว่า มันไม่รู้มันเป็นการทำให้เซิร์ฟมัน lag นะครับ เซิร์ฟมัน lag นะครับจนทำให้มันดูเหมือนกับมี skin ผมอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Bed Wars กันนะครับ อ่านป้ายแป๊บ อันนี้ครับเหรอ อะไรอ่านไม่ออกครับ เขียนว่า Bed Wars ว่ารู้แล้วเนี่ยนี่ Sky War โอเค เริ่มมีภาษาอังกฤษนะ ซึ่งเซิร์ฟนี้สำหรับใครที่จะมาเล่นนะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ รู้สึกว่านี่จะเป็น Bed Wars นะครับ ไอ้ยะมาเล่นกันเลยนะครับ ซึ่ง แนะนำว่า อุ้ยเสียงมันดังมากเลยเดี๋ยวผมปรับเสียงก่อน บอกแล้วนะครับว่า skin ผมเหมือนผมนะครับ อุ้ย What is the mail? Oh my fucking god นะครับ จะมี skin เหมือนผมอู้เยอะแยะมากมายนะครับมันเพราะว่ามันเป็นการทำให้เพราะมันเป็นไม่ใช่การทำให้หรอกครับ มันเป็นเซิร์ฟมัน lag นะครับ นี่13 playing เข้าไม่ได้ เอาเข้าได้ด้วย ไอ้เหี้ย ผมเลือกสีอะไรดี สีอะไรดีวะ ผมชอบสีฟ้าครับ โอเค รู้สึกว่าสีน้ำเงิน เยอะพอสมควรนะอ้าวเปลี่ยนเป็นสีแดง น้ำเงินครับผมน้ำเงินดีกว่า I love blue. Oh my goodness. ซึ่ง แนะนำว่า นานแน่นอนครับ นาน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 คลิปนี้นานครับจะเริ่มภายใน2 1 1 0เซิร์ฟนี้ก็บอกว่าเป็นเซิร์ฟที่เป็น Bed War ที่ไม่ค่อย lag เท่าไหร่ที่ผมเคยเล่นมานะครับ ให้กูบ้างดิ อุ้ย skin ทำไมเป็นงี้ oh my นี่ครับ บอกแล้วครับ มันจะ เอ้ยทำไมมัน skin มันเหมือนกันก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับ skin มัน bug หรืออีกในนิยามหนึ่งก็เขาเรียกว่า lag ของเซิร์ฟครับ จริงๆมันเป็นการ lag ของเซิร์ฟนั่นแหละครับ นี่ครับ เห็นไหมผมดูดของไม่เข้าครับ การ lag ของเซิร์ฟ ซึ่งกูก็เอาไปแลกเหี้ยอะไรไม่ได้เลย นะครับ มึงรีบออกเร็วๆ กูจะสร้างทางไปตรงกลาง ออกซะ ไอ้เหี้ยให้กูเอาบ้าง เว้ มา สัตว์ออกไปไอ้เวนเอ้า ชิบหายนะครับ โอ เคครับผมเข้าไปใหม่นะครับ อาจจะมีคำหยาบนิดหน่อยนะครับ แต่บอกนะว่าโอ้ my goodness เข้าไม่ได้ why เอ๊ะมันเริ่มแล้วครับนี่ผมก็เวอร์ชันสูงแล้วนี่ เอาเป็นว่าผมขอข้ามไปตอนที่ผมเข้าได้เลยกันนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าผมไม่สามารถเข้าเซิร์ฟมันได้เพราะว่าเซิร์ฟมันมีปัญหาอะไรขัดข้องหรือเปล่านะครับก็ขอประทานโทษด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สำหรับใครที่ดูตอนแรกๆแล้วเอ้ยมันเล่นได้คือมันเล่นได้จริงๆนะครับ ซึ่ง ก็สำหรับใครที่จะมาเล่นนะครับกดได้ล่าง description นะครับนี่ครับเซิร์ฟนี้ครับ มันเข้าไม่ได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนขอบคุณครับ